สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ดีมากๆนะคะให้กับแม่บ้าน ก็บอกไว้ก่อนนะคะ วันนี้แม่บ้านไม่สบายนะคะ เป็นหวัดก็เสียงมันจะอาจจะ จมูกมันจะบูบี้หน่อยนะคะ เสียงก็เลยอาจจะแปลกๆนิดนึง เอาละเข้าเรื่องเลยร้านค้าเพิร์ลนะคะ เนื่องจากว่าวันศุกร์ที่แล้วนะคะ เขาแจกคูปองลดราคา 20% กับ 30% นะคะ ก็เผื่อใครไม่รู้เนอะเขาจะแจกเข้าหน้าแบบร้านค้าเพิร์ลเข้ามาเลยนะคะ ซึ่งคูปองนี้นะคะ ใช้ได้จนถึงวันศุกร์นี้เท่านั้นนะคะ ก็คือวันที่ 19 สิงหาคมนะคะ เวลา 4 โมงเย็นเนาะ ก็ถ้าใครจะใช้ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะ สามารถเอาไปลดบัตรผู้ดำก็ได้นะคะสำหรับของซีซั่นเนาะอ่ะโอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรใหม่ๆให้เรากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นชุดของ Ranger นะคะ ชุดลีอาฟีน่านะคะ ซึ่งแบบสวยงามตามท้องเรื่องกันไปนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตหมุนตัวสักนิดหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะของ Ranger แล้วก็อันนี้แบบอาวุธนะคะ ซึ่งรอบนี้ถือว่าอาวุธยาวมากดีงาม แล้วมองเห็นชัดๆกันหน่อยเนาะ แล้วก็ปิดผ้าคลุมนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะของ Ranger แล้วก็ดูอาวุธแรกหน่อยนะ จะเป็นธนูแบบนี้นะคะ ราคา 800 บาทนะคะ แต่ถ้าลดราคาก็นั่นแหละ ถ้าใครเป็นสาวก Ranger ก็จัดไป ต่อไป กล่องการผจญภัยฤดูหนาว ขาวบริสุทธิ์นะคะ ก็คือ อันนี้ลดราคากล่องเหลือ 95 บาทนะคะ ซื้อได้ตระกูลละ 1 ครั้ง รีเซ็ตทุกวันจันทร์นะคะ ขายถึงวันที่ 31 สิงหาคม โดยที่กล่องนี้นะคะ จะมีสุ่มของรางวัลใหญ่สุดจะเป็นหินครอน 5,000 อัน เฟลสแต็ก 150 หินครอน 2,500 อัน แล้วก็เฟล 100 นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้กล่องอีก 10 กล่องนะคะ ไปสุ่มกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีหินครอน 1,000 อัน เฟลสแต็ก 80 หินคอน 500 อัน ความชำนาญช่าง 120 อัน แล้วก็กล่องชุดอาวุธแบบพรีเมียมนะคะ ก็คือเป็นกล่องชุดอเวกกับกล่องเซตอาวุธชุดแรกของแต่ละอาชีพ เราก็มีเซตเครื่องเรืองคามาซีเวียด้วยนะคะ แล้วก็มีสุ่ม เฟลสแต็กตั้งแต่ 40-60 นะคะ มีหินคอน 200 อัน ความชำนาญของช่าง 50 อันนะคะ กล่องผจญภัยอันนี้ก็คือสุ่มกล่องอีก 2 กล่องนะคะ แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกขั้วโลกนะคะ หนังสือละโอมูล 15 วัน พรคามาซี 15 วันนะคะ ใบขยายกระเป๋า 16 ช่อง แล้วก็ เสียงคำรามของบาน 50 อันนะคะ หรือว่าเฟลประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีลูกแกะ อันนี้คือรางวัลต่ำสุดจะเป็นความชำนาญของช่าง 30 อัน แล้วก็หินครอน 150 อันนะคะ แล้วก็เสียงคำรามของบาน 50 อันเนาะ ก็มันลดราคาอยู่เหลือ 95 บาท ก็ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะคะ กล่องก็คือกล่องสุ่มนะคะ เพราะว่า ถ้าแบบโชคร้ายก็น่าจะแบบเสียงคำรามของบาน 50 อันอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะไม่คุ้มราคาเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละ แต่จะลองดูก็ได้ทุกคนก็แล้วแต่นะคะลองดูนะคะ <laughs> ต่อไปอ่างเปาก็กล่องเนี้ยความคุ้มค่ามันก็อยู่ที่แบบ50-50อะนะเพราะว่ามันลดราคาไงอะแต่มันซื้อได้คนละกล่องนะคะ ก็ reset ทุกวันจันทร์นั่นแหละนะจนถึงวันที่31สิงหาคมย้ำอีกทีหนึ่งโอเคต่อไปอ่างเปาแห่งโชคเสือโคร่งดำนะคะราคา95บาท เสือโคร่งดำนะคะจะเป็นแบบอ่างเปาที่แบบเหมือนถ้าเกิดเรา โชคคือถ้าบอกว่าถ้าโชคดีก็คือจะ up size ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะซึ่งใหญ่สุดเนี่ยจะเป็นรางวัลชุดอเวกนั่นเองกับหินครอน300อันนะคะแต่ว่าถ้าโชคไม่ดีเนี่ยยังไงก็คือจะเป็นแบบก็คือจะเป็นต่ำสุดก็คือจะเป็นน้อง เสือนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากได้เสือดำนะคะมันจะไปอยู่อันที่ชั้นที่3นั่นเองนะคะเหมือนกับแบบถ้าเราไม่ได้เลยก็คือจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบแต่ถ้าใครแบบมีสิ่งที่อยากได้ในใจอย่างเช่นเสือโคร่งดำเนี่ยมันก็จะแบบภาวนาว่าให้ขึ้นไปขั้นที่3นะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะถ้าเลยหรือไม่ได้ก็คืออดนะแล้วก็เขาเอากล่องชุดคาถาวิลเล่มาขายด้วยนะคะราคา400บาทนี่ของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งของผู้ชายก็เดี๋ยวต้องไปกดดูตัวผู้ชายนั่นเองนะคะทุกคน ต่อไปแพ็กเกจพอนางฟ้านะคะเนื่องจากวันนี้แพทวันนี้นะคะนางฟ้ามันมี skill ใหม่เข้ามามันก็เลยเอามา <laughs> ลดราคาให้เรานะคะ รับไปเลยลูกแก้วของ TR 5 อันนะคะ270 บาท ต่อไปแพ็กเกจกอสปี้คูณ3นะคะเหลือ600 บาทนะคะได้3ตัวไอ้ลูกแก้ว TR เนี่ยมันพูดขอพูดไปพูดเลยนะมันมีแจกอยู่ตรงนี้นะคะถึงวันที่31สิงหาคมได้ตะกุละ1ครั้งนะคะ100ไม่รับไปเลยลูกแก้ว15อันนะคะจุกๆก็ถ้าไม่พอก็ค่อยมาซื้อเนาะ โอเคต่อไปแพ็กเกจสาวรับใช้พ่อบ้านคูณ3นะคะราคา640 บาทรับไปเลยพ่อบ้านหรือว่าสาวเมดนะคะ3ตัวเลือกซ้ำได้นะคะ โอเคต่อไปแพ็กเกจสินค้าประจำวันนะคะราคา85 บาทเป็นความทรงจำของช่าง10อันนะคะสเก็ตความทรงจำ10อันเสียงคาราคามา10อันหินคอน10อันค่ะพีเพิ่มอัตรากระดอบ10อันเอ้ยขอโทษ2อันค่ะ โอเคต่อไป ใบขยายกระเป๋านะคะเป็นแบบ1+1นะคะอันนี้ก็คือจะเป็น16ช่อง2อันนะคะรวมเป็น32ช่องนะคะในราคา330 บาท อันนี้ก็8ช่อง2อันก็เป็น16ช่อง180 บาทอันนี้8ช่องในราคา100 บาทนะคะแล้วก็นี้2ช่องในราคา30 บาทแล้วก็มีหนังสือลายแห่งโอบุญมาขายด้วยนะคะ15วันเป็นราคา270 บาทนะคะ แล้วก็ช่องฮอตนะคะจะเป็นอันนี้20 pearl นะคะหรือว่า20 บาทเองก็มีหินคาถาตอกตา item นะคะ2อันตำราต่อสู้ปิดผนึก3วันนะคะเพราะมี3เล่มนะคะอันนี้เป็น life skill นะคะแล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจส่งเสริมการเติบโต ก็คือมีพรคาปซิล1วันนะคะอันนี้เป็นหนังสือแห่งโอมูลซึ่งก็มีแบบคัมภีร์เพิ่มตา drop item ด้วยข้างในด้วยนะคะ20 pearl เองถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็น้ำตาของเอลิออน4อันนะคะแล้วก็กล่องชุดปริศนานะคะยังอยู่นะจ๊ะทุกคนถ้าใครจะสุ่มก็ แล้วก็อย่าลืมช่องไม้นะคะ อย่าลืมมาซื้อของกันด้วยนะคะ เนี่ย100ไม้เนี่ย อยู่จนถึงวันที่24นะคะ ส่วนลูกแก้วของ TR ย้ำอีกทีนึงว่าอยู่ถึงวันที่31นะคะ แล้วก็ลดราคาสัปดาห์นี้เป็นของชุดคูโนะนะคะ ชื่อชุดอึนยูนะคะเหลือ600บาทแบบพรีเมียม แล้วก็ชุดของวิชนะคะ ชุดกิ่งหลิวเหลือ600บาท แล้วก็ชุดนาวิกนะคะ มันขายตลอดเนาะแต่ว่าลดราคาถึงวันที่31สิงหาคมนะคะ แต่ว่าของราคาเนี้ยไม่มีนะคะ บอกไว้ก่อน ก็เป็นชุดนาวิกกับชุดมารีนนะคะลดราคาอยู่นะคะ จาก500เหลือ400บาทนะ ถ้าใครชอบชุดนี้ก็จัดไปนะคะ ซึ่งชุดนี้มีขายตลอดนะคะ อย่างที่บอกก็ครั้งที่แล้วก็คือแบบลืมไงว่าชุดนี้ขายตลอดแต่ว่าของราคาเนี้ยมันไม่มีโอเค ก็อย่าลืมมาตรวจสอบช่องเบสกันด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เราอยากได้ยังอยู่หรือเปล่า ซึ่งชุดมาแรนมาเซลมาดาโร่นะคะ ชุดใหม่ของเฮิร์ทเมียรอบนี้คือยังขายอยู่นะคะ ถึงวันที่31สิงหาคมเลยอย่าลืมกันเด้อแล้วก็ชุดโจรสลัดหรือว่าชุด คนนอกกฎหมายนะคะ แห่งมาโกเลียยังขายอยู่นะคะ ถึงวันที่31สิงหาคม ซึ่งชุดโคโค่อะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะย้ำอีกทีหนึ่งก็แต่ถ้าใครแบบอย่าลืมนะคะว่าเรามีกิจกรรมหาเทอร์เมียนอยู่นะคะ อย่าลืมไปทำกันด้วยเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนเนาะแจกชุดโคโค่ฟรี1ชุดนะคะ แต่ถ้า1ชุดไม่พอก็ค่อยมาซื้อกันได้เด้อ โอเคสำหรับวันนี้ร้านค้าเพิร์ลก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ มีใครเสียเงินให้กับอะไรกันบ้าง หรือว่าไม่เสียเงินก็คอมเมนต์บอกกับแม่บ้านได้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย